สวัสดีครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสองครับ วันนี้ พามาอัปเดตรถมานำเสนอกันครับผมก่อนอื่นขอฝากร้านนิดนึงครับ ร้านตั้งอยู่ตำบลลำนารายครับ ตรงข้ามปั๊มปตทและ โรงเรียนชัยบาดาลวิทยานะครับ จับแล้วเลย โรงเรียนชัยบาดาลวิทยา ตำบลลำนาราย อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ <coughs> อ่ะวันนี้เห็นไหมหน้าร้านโล่งๆอ่าอันนี้เราปรับเปลี่ยนนิดนึง ก็ <coughs> ถมกรวดถมหินกันไป อ่ะสวัสดีครับ ช่วงเช้าๆอ่ามานำเสนอรถกันครับวันนี้รถไถฟอร์ด เดี๋ยวผมทำสีให้ชม จะไล่ทำสีเลย รถอยู่ข้างหลังหมดฮะ ด้านหลังนู้นเดี๋ยวพาไปดู อิซากิ ที เอ็กซ์ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะ คันนี้เหมือนเดิม ห้าหมื่นสอง ถ้ายังไม่ไป เดี๋ยวเดือนหน้าจัดโปร ฮะ มาอัปเดตกัน นี่ก็จะเป็น Hinomoto อี ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้ เปลี่ยนซีล พี ที โอ เนี่ยรถนะฮะ ดูสภาพรถโดยรวม เผื่อเดี๋ยวทำสีอีกเอาคันนี้ อันนี้ขอเปลี่ยนซีล พี ที โอนะฮะ ซีล พี ที โอ มีรั่วซึม อันนี้ก็จะเปิดราคาเบาๆ ไม่แพงมาก ส่วนคันนี้ เดี๋ยวใส่ฝาข้างก็เสร็จละ เดี๋ยวมีราคาแน่นอนครับอดใจรออีกนิดนึง ส่วนคันนี้ ที แอล สองสามศูนย์ศูนย์ นี่ก็ราคาเดิมนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ครับ แอล วัน ยี่สิบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ครับรถสวยยางสี่ยางใหม่สี่เส้นเลย พามาชมอีกฮะ นี่รถเราอยู่นี่ทั้งหมดฮะตอนนี้ นี่กองอยู่ด้านหลังทั้งหมดเลย นี่เป็น แอล วัน ยี่สิบสอง นะฮะ แอล วัน ยี่สิบสอง เดี๋ยวมาเปิด เปิดให้ซื้อกัน วันนี้ได้เคลียร์อะไร เคลียร์ของ เนี่ย กองเป็นแถวเลย นี่จะเป็น แอล สิบห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เราเห็นแต่ด้านข้างด้านหลังกัน เดี๋ยวออกไม่เห็นด้านหน้ากันเลย หกหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ใครหาไปตัดหญ้าอยู่นะครับ เหมาะเลย นี้ แอล วัน ยี่สิบ ราคาเราตั้งไว้ เก้าหมื่นห้าพัน บาทฮะ เก้าหมื่นห้าพัน นี่เป็น L อ่า L พันห้านะฮะ หกหมื่นเจ็ดพัน บาท เท่ากับคันนี้เลย เพียงแค่ว่าคันนี้เป็นเก่านอกนะฮะ แต่คันนี้เป็นเก่าบ้าน เก่าบ้านจะได้สองเพลา นี่ก็เก่านอกนะฮะ เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เก้าหมื่นแปดพัน นี่ นี่คันหนึ่งนี่ แอล สามหกนะฮะ ใครหาอยู่ รถสีเดิมทั้งคันนะฮะ รถ รถไล่แท้ๆเลย มือเดียวป้ายแดง ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ สองพันสองร้อย ชั่วโมงฮะ ไม่ ค่อนข้างสดกันเลยทีเดียวคันนี้ นี่ อันนี้ ห้าหมื่นสองพัน ฮะ ฮิโน ฮิโนโมโต้ อี ยี่สิบสาม เครื่องยนต์สองสูบ เพลาเดียว ห้าหมื่นสองพัน บาท ถัดมาที่ ยันมานะฮะ ยันมา วาย เอ็ม จี หนึ่งพันแปดร้อย ดี คันนี้ตั้งราคาไว้ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะฮะ โคต้า แอล วัน ยี่สิบ Power นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามสูบ ยี่สิบ แรง โฟวินนะครับ Power นะ พวงมาลัย Power คันนี้ แอล วัน ยี่สิบ ครับ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เก้าหมื่นแปดพัน นี่ คันนี้ สองสามห้า ที่ว่ารถยุบนี่ ซื้อล้อหน้ามาใส่แล้ว ช่วงไม่กว้างนะครับ อาจจะต้องทำสีล้อกัน เนี่ย ล้อกว้าง ร้อยสิบห้า ถัดมาก็จะเป็น อิซูกิ ที แอล สองสาม ใบดันนะ คันนี้ แปดหมื่นห้าพัน ลูกค้าจองไว้แล้ว เดี๋ยวจัดส่งวันนี้ ก็ แอล วัน ยี่สิบสอง ครับ Power แอล วัน สองสองห้า Power หางธรรมดา นี่มีหลังคานอกมาด้วย ค่อยๆทยอยทำฮะ เอ้ย ที แอล ถ่ายน้ำมันเครื่องหน่อย แนวเนี้ย นี่นี่ลูกค้าสั่งถ่ายน้ำมันเครื่องฮะ ขายแล้ว ถ่ายน้ำมันเครื่องคันนู้นหน่อย อิกิ ที เอส สามหนึ่งหนึ่งศูนย์นะ สามสูบ สวยอยู่นะครับ เดี๋ยวทำสีอีก ยางบั้งเลยเลย อ่ะ ประมาณนี้ฮะ นี่ <coughs> หางระยะมือสองก็มีฮะ นี่กำลังกำลังจะซ่อม อันนี้ใบดัน ของ แอล สิบแปด นี่ก็เป็นงานสี แอล สองสองศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ลูกค้าตีเทิร์นเปลี่ยนเป็น เอ่อ เปลี่ยนเป็นฮีโน เดี๋ยวคันนี้ก็ขายแล้วแหละ อ่ะ ฝากไว้ด้วยครับ ร้านนุรถไถมือสองครับ ตั้งอยู่ตำบลลำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีครับ โทรมาเลย ศูนย์ แปด สอง สอง สาม แปด แปด สี่ สี่ สาม นุรถไถมือสองฮะ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ